มินนี่ณิชาสุดตื่นเต้นประกบคู่ณเดชน์ในหนังเรื่องแรก สุดตื่นเต้นประกบคู่ณเดชน์ศิลปินสาวระดับโลกมินนี่ณิชาหรือมินนี่บินตรงจากต่างประเทศมาร่วมงานอีเวนต์ในประเทศไทยพร้อมเผยความรู้สึกสุดตื่นเต้นกับการรับบทในภาพยนตร์เรื่องแรกในชีวิต โดยได้ประกบคู่กับพระเอกซุปตาณเดชน์ คูกิมิยะโดยมินนี่ได้เปิดใจว่าตื่นเต้นมากค่ะ เพราะนอกจากจะเป็นหนังเรื่องแรกของมินนี่แล้ว ยังได้ร่วมงานกับพี่ณเดชน์และค่ายดังที่ตนเป็นแฟนคลับของค่ายมาตั้งแต่เด็กอีกด้วย ส่วนตัวพอรู้ว่าจะได้เล่นกับพี่ณเดชน์นี่กรี๊ดหนักมาก และยังถามตนเองอยู่เลยว่านี่เป็นเรื่องจริงหรอ นอกจากนั้นเธอยังเล่าถึงการเตรียมตัวอย่างหนักว่าตอนนี้กำลังอ่านบทหนักทุกวันเลยค่ะ เวลาเดินทางไปต่างประเทศก็จะพกบทไปอ่านบนเครื่องตลอด อยากให้แฟนๆชาวไทยชอบภาพยนตร์เรื่องนี้กันเยอะๆ นอกจากนี้มินนี่ยังกล่าวถึงการกลับมาในไทยครั้งนี้ว่ามีเวลาน้อยมาก เพราะหลังจากเสร็จงานอีเวนต์แล้วต้องบินกลับเกาหลีทันทีเพื่อที่จะไปทำงานต่อที่ญี่ปุ่น แต่ก็ตั้งใจจะหาเวลาพาคุณแม่ไปทานข้าวเย็นด้วยกันก่อนกลับค่ะ ค่ะจากการเปิดใจของมินนี่ก็ทำให้เราเห็นว่าเธอนั้นตื่นเต้นสุดๆ เพราะว่านอกจากจะเป็นหนังเรื่องแรกของเธอแล้ว ยังทำให้เธอได้ร่วมงานกับพระเอกซุปตาที่เธอชื่นชอบอยู่ด้วย แม้ว่าเธอจะตื่นเต้นขนาดไหน แต่เราก็เชื่อว่าเธอจะทำให้แฟนๆชาวไทยชอบภาพยนตร์เรื่องนี้อย่างแน่นอนค่ะ เราไปชมภาพของเธอกันดีกว่านะคะ